บ้าง
หืม
หน้าตาคุณไม่ไหวตลอดเวลาเลย
ไหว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 
ไหวใช่ไหม
จริง
โอเค
ก็วันนี้วันนี้ <coughs> วันนี้ดีใจมากเลย
เอ้าไปเลย ลุกลุก
ทีมงานครับทีมงานทีมงานครับ
ลุก พี่แต้วครับพี่แต้วพี่แต้ว
เดี๋ยวโยคัดคัดไปก่อนนะครับ
โอ้ยเป็นไร นุกไม่ไม่ได้นอนหลายวันแล้วครับพี่
พัดพัดไหมครับเนี่ย
นอนเช้าหลายวัน
พัดไหม
เอ้ยคัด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 ก่อนได้ไหมครับ คัดก่อน ถอดถอดถอดเสื้อออกก่อนครับถอดเสื้อออกก่อน
ขอพัดหนะครับ
มีพัดลมไหมครับ
ที่ผมว่าเรียกเรียก รถไหม
ตัวแกเย็นมากเลยครับ
พี่แต้มเรียกรถพยาบาลได้ไหมครับ ครับ
ศิลปินคนต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ เตรียมตัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอจัดการนี้ก่อนนะครับ
ยาดม
ได้ไหมพี่แต้
มีมีผ้าเย็นมีผ้าเย็นมีอะไรไหมครับ
มีหมอนไหมล่ะพี่เอาหมอนมาให้แก
เออหมอนมาลองคอหน่อย
นอนหน่อยดิมัน หมอนรองคอดีไหม
ดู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 หน่อยดูหน่อย
มีบางคำที่อยาก บอกกับเธอ ที่ใจบางคนที่เหม่อ เพราะคิดถึงเธอ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง และไม่รู้ว่าเธอจะรังเกียจไหม ยังเดาใจไม่ถูกอยากจะรู้ ว่าใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ
ถ้ารถพยาบาลมาจริงๆทำยังไงเนี่ยฮะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไร จะ หาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เผลอให้รักเธอข้างเดียว ก็ยังเดาใจไม่ถูกอยากจะรู้ ว่าใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมด ใจ เธอรู้ว่าชอบอะไร จะหาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เผลอให้รักเธอข้างเดียว พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไร จะหาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เผลอให้รักเธอข้างเดียว อย่าปล่อยให้เผลอ ให้นุกรักไปข้างเดียว ขอบคุณนะผมแค่อยากจะมั่นใจบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง
คุณอยากมั่นใจอะไร
ก็แค่อยากจะมั่นใจเพิ่มขึ้นว่าคนที่ผมรักเนี่ย เขาจะเป็นห่วงผมขนาดไหน
โอ้ยเขาเป็นห่วงคุณกันทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่รถพยาบาลมาแล้วเลยนะ โอ้ย
ขอบคุณนะแต่ผมก็รู้แล้วแหละว่า
โอเค
คุณเป็นห่วงผม ถึงแม้จะเป็นห่วงในฐานะเพื่อนหรือฐานะแฟนผมก็ โคตรมีความสุขและรู้สึกดีเลยวันนี้
มันคุ้มกับที่ผมล้มลงไปแล้วหัวฟาดอันนั้น
อันนี้ครูฟาด
ครับ
สม
ขอบคุณนะ
อ่าโอเค